เอาละครับ วันนี้เรามาถ่ายทำที่ภูเขานะครับ อันนี้มีเป็นภูเขาไฟของเรานะครับ เราต้องมาถ่ายงานนะครับ อ่า นี่นะฮะ อันนี้ อ่า เจ้ารถบรรทุกทำไงครับ เจ้ารถบรรทุกอ๋อกำลังจะขึ้นเขาแล้ว อ้าว มีรถเกตฝังอยู่คันนึงครับต้องจอดก่อนนะครับ ต้องจอดก่อนให้เจ้ารถเกตถอยหลังก่อนบืดวิ่ง ขึ้น เอ้า มันเป็น อ่า ถนนไม่ค่อยดีครับ เราก็ต้องทำขึ้นมาบู เจ้ารถ เจ้ารถเกตว่า เจ้า เจ้ารถบดบอก เดี๋ยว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 เขาจะกำลังถอยอ๋อเต็มแล้วเต็มแล้วถอยเอาคันที่คันต่อไปมาโอ้ยฟังไปแล้วฟังไปแล้วทำงานต่อเร็วเรายกมาอ้าวหันหลังมาเกี่ยวเฮ้ยดึงดึงดึงอ้าว